นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำ แกงฟักใส่ไก่ วัตถุดิบของเราก็จะมี ฟัก หั่นชิ้น ไก่หั่นชิ้น ต้นหอมซอย ใบแมงลัก พริกแดง หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ผงปรุงรส เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้นะครับ ตะไคร้กับพริก เอามาโขลกนะครับ โขลกพอหยาบ เดี๋ยวเราก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูหน้าตาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เราโขลกมาได้สัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ของเราก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา หอมแดงนะครับ หอมแดงใส่ลงไป เราก็จะหั่นก่อน หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อย เอาไปโขลกรวมกันนะครับ เดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยว หอมจะกระเด็น นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการโขลกต่อไป อย่างที่บอกนะครับ ไม่ต้องโขลกละเอียดนะครับ เอาแค่หยาบๆพอ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อเราโขลกเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเมื่อเรา โขลกเสร็จแล้วนะครับ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ลงมือทำการ แกงกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะเอากระทะ ตั้งไฟก่อน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา พริกตะไคร้หัวหอมที่เราโขลกไว้แล้วใส่ลงไป ผัดก่อน เดี๋ยวเราจะ ผัดพริกก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไก่ลงมาผัดก่อน เพื่อให้ความหอมของ สมุนไพรทั้งหลายมันออกมานะครับ เมื่อเราผัดจน สมุนไพรเราเริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไก่มาลงผัดเลย ไก่นะครับ แล้วก็ผัดไปก่อนผัดไปให้ไก่สุกนะครับ ถ้าไก่สุกมันก็จะออกขาวๆหน่อยสีของไก่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเติมน้ำนะครับใส่น้ำลงไป เดี๋ยวเรามาดู เมื่อไก่เราเริ่มสุกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเมื่อเรา ตั้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับไก่เราเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้ำมาเติมนะครับ เติมน้ำเปล่าใส่ลงไป ยังไม่ต้องใส่มากนะครับ ใส่ไปทีละนิดละหน่อยก่อน เพื่อนๆคนไหนอยากจะทำนะครับก็ลอง อาจจะทำใส่หม้อเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องทำใส่กระทะอย่างผม เพราะว่า ผมจะทำใส่กระทะไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะไปเปลี่ยนใส่หม้ออีกทีหนึ่ง นะครับโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็จะใส่น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้ำปลาร้านะครับใส่ลงไป เมนูนี้เป็นเมนู ง่ายๆนะครับ เมนูบ้านๆ แกงบ้านๆนะครับ แกงฟักเขียวใส่ไก่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะลองชิมนิดนึง โอเครสชาติเราได้แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับนี่คือ น้ำล้างครก ที่เราโขลก สมุนไพรทั้งหมดแล้วนะครับที่เหลือเราก็จะเอาน้ำไปใส่แล้วก็ คนๆมันแล้วก็เอามาใส่ใน น้ำซุปอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้ง กระทะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา ฟักมาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนใส่หม้อแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะครับ น้ำเปล่า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาฟักนะครับฟักที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลย เมื่อใส่ฟักไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคน นิดนึงนะครับ คนให้ฟักมัน กดลงไปในน้ำนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาปล่อยไว้ สักพักหนึ่งก่อน โอเคนะครับได้ฝามาแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ ปล่อยให้ฟัก มันสุก นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยจะมาใส่พวกผัก ต้นหอม ใบแมงลักอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับไม่ได้ยากอะไรใครๆก็ทำได้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูคลิปนะครับผมจะลง วัตถุดิบต่างๆไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ลองติดตามดูแล้วก็ลองทำตามได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ เมื่อฟักสุกนะครับ ครับเมื่อเรา ตั้งไว้ มาได้สักพักหนึ่งน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาดู หน้าตา ของแกงเรานะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ แต่ฟักเดี๋ยวเรายังไม่ค่อยสุกนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้อีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสดูนิดนึงนะครับว่ารสชาติได้หรือยัง โอเคนะครับรสชาติได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เดือดไปอีกสัก พักหนึ่งนะครับรอให้ฟักสุกก่อน เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตา เมื่อสุกแล้วนะครับ เมื่อแกงเราได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมะกรูด ครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ ใบแมงลักนะครับ แล้วก็ คนส่วนผสมให้หมดให้เข้ากัน นี่แกงเราก็จะได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ ใส่แมงลักลงไปเลยใส่ให้หมดเลย ใส่เยอะๆแมงลักมันก็จะหอม หอมแมงลัก โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา ต้นหอมนะครับต้นหอมซอยใส่เข้าไป นี่ก็จะเสร็จนะครับขั้นตอนการทำ แกงฟักใส่ไก่นะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับ กินง่ายๆนะครับซดร้อนๆ กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของแกงฟักนะครับเมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ โอเคนะครับเมนูนี้ก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ